Hello โอเย่สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผมในรายการ Mr. Jedi นะฮะ โอเค ผมก็รู้สึกว่าสงสัยกับchannel ผมกันนะ มันเป็น Mr. มันเป็นของผู้หญิงหรอแต่ไม่นี่แหละฮะผม ก็วันนี้นะครับผม ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟไม่ใช่โปรโมทเซิร์ฟสิรีวิว mod มันคือ mod Back tools นะฮะ คือ mod เอาของไว้ด้านหลังนั่นเองฮะ คุณ ดูนะฮะ F5 ครับ เห็นไหมครับ ของข้างหลังผมคือ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ที่ขุดนะฮะผมไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษเท่าไหร่ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นดาบแล้วเอาออกมาฮะ ก็คือแบบว่ามันจะเอาของที่เราใช้ล่าสุดนะฮะมาไว้ข้างหลัง เช่นเราใช้ขวานล่าสุด แล้วก็เอาออกปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะมาอยู่ข้างหลังเรา และ บางคนอาจจะถามว่าถ้ามันใส่อะไรได้บ้าง ก็จะมีไอ้พวกอุปกรณ์เท่านั้นนะครับผม อุปกรณ์ต่อสู้ธนูอะไรพวกนี้นะฮะ แต่ไม่เกี่ยวกับอุปกรณ์ตั้งอะไรพวกนี้นะครับผม มันจะใส่ไม่ได้ stick ใส่ได้ไหมเอ่ย stick ใส่ได้ไหมอ๋อ stick ใส่ได้นะครับ ไอ้พวกจะเป็นแท่งๆเป็นไม้ๆมันจะใส่ได้นะครับ มีอะไรใส่ได้อีกไหมเอ่ย ผมหาแป๊บนึงฮะ อันนี้ผมเล่นใน 1.8 นะครับ ถ้าผมใส่นี้ล่ะ อ้าวไม่ได้นะครับ เห็นไหมฮะผมมันเป็นบั๊กหนึ่งอย่างฮะ ผมเอาออกจากตัวแล้วนะครับ แต่ยังอยู่หลัง และไม่มีตัวเลยนะครับผม นี่คือบั๊กหนึ่งอย่าง มันใส่ได้อีกเอ่ย ไม่ได้นะฮะ ก็คือแบบว่ามันจะใส่ได้เฉพาะพวกนี้นะ ถ้าชุดเหรอครับ มันจะใส่ได้ไหม ไม่ใส่ไม่ได้เหมือนกันนะครับผม มาดูกันนะฮะ มันใส่ได้หรือไม่ได้ เห็นไหมฮะ ใส่ไม่ได้นะครับผม ก็กดใส่ไปเลยดีกว่าฮะ ก็ใส่เสร็จ นี่ฮะ มาเปลี่ยนเป็นดาบเท่เลยใช่ไหมโอ้โห ใครเนี่ย หล่อจริงๆอ่ะ หล่อมากๆ หล่อจากเทพบุตรเลย ทุยไม่ใช่ฮะ <laughs> แล้วมาต่อกันนะครับผม mod นี้ ก็เป็น mod ที่เอาไว้เอาของมาใส่ตัวเท่านั้นแหละครับผม อย่างอื่นผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แบบว่าใส่ได้ มีแต่ไม่ได้ใส่ ถ้า ให้วิจารณ์ mod นี้นะฮะ ก็ไม่อยากวิจารณ์หรอกครับก็ดีของเขาอยู่ mod นี้เหมาะกับการไปเอาไปเข้าเซิร์ฟไปเล่นเซิร์ฟอะไรพวกนี้นะฮะ มันจะ ได้หนุกๆกัน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็ อัพคลิปเหรอฮะ ถ้าผมอัพคลิปผมก็อัพไปเรื่อยๆครับผม ไม่กำหนดเวลาและวัน จะอัพบางวันบางวันไม่อัพนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับผม วันนี้ก็ขอ กราบเรียนเท่านี้ครับ สวัสดีครับ